ครับเราอยู่ที่ฐานที่หนึ่งนะครับ ฐานนี้มีชื่อว่า ล้อรวมใจนะครับ ของโรงเรียนบ้านใหม่วังเสื่อมนะครับ ผมเรามาดูบรรยากาศข้างในว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ ฐานนี้นะครับจะให้ลูกเสือมีความสามัคคีนะครับนำล้อออกจาก เสานะครับ แล้วก็เอาไปรวมกันที่นู่นนะครับ
เห็นไหมครับนี่
อืมโอเคครับ นี่เรามาเกือบไม่ทันนะครับ
ทีมที่ชนะได้แก่ โรงเรียนบ้าน นะครับ โอเคเห็นไหมครับเพราะอะไรเมื่อกี้ ข้อดีข้อเสีย ถ้าเราฟังดีครับถ้าเราอีกคนหนึ่งจับจับเสา รู้ว่าเสามันโยกอยู่แล้วอีกคนหนึ่ง อยู่ห้องห้องเนี่ย เออถ้าเราจับด้วยกันมันก็ออกใช่ไหม ไม่ให้ผู้กำกับไปจับ เธอต้องแก้ปัญหาให้ได้รู้จักไหมครับข้อเสียของมันคือมันหลวม เอาเข้าเนี่ยเข้าง่ายเอาออกล่ะ ยากไหม ยากถ้าคนหนึ่งจับ คนหนึ่งช่วยกันทำได้ไหม ได้นะครับอ่าท่านก็อ่าครับสนุกไหมครับฐานนี้สนุกไหม อ้าวถ้าสนุกตัวมือ แต่เรายังมีชีวิตนิดเดียวนะครับอ่ะหมดลุก